ระดับเอเชียปะทะมวยข้างถนนปะทะเหยินโจ๊กเกอร์
แต่มันก็มีมวยข้างถนนนี่แหละทำให้ผมใกล้ความฝันได้มากที่สุด
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่คือยุคของมวยข้างถนนอย่างแท้จริง เราจะสังเกตได้ว่ามวยเวทีขึ้นชก ยอดวิวตามช่องต่างๆ ไม่ได้สูงเท่ากับมวยข้างถนน แต่มวยข้างถนน เราสังเกตได้ว่ามีหลายช่องที่ผู้คนให้ความสนใจและยอดวิวสูงเป็นอย่างมาก ฉะนั้นนี่คือยุคของมวยข้างถนน และเหยินโจ๊กเกอร์ ในวงการมวยข้างถนนแล้วนี่คือตัวเป้งก็ว่าได้ คือมวยข้างถนนเนี่ยมันจะแตกต่างนะ เพราะว่าจุดประสงค์ของคนที่ไปฝึก หรือขึ้นสู้ตามข้างถนนเนี่ยพวกเขามักจะมีอาชีพอยู่แล้ว บางคนเป็นข้าราชการ บางคนเป็นเจ้าของกิจการ บางคนก็เป็นพนักงานทั่วไป ใช้เวลา